วันนี้ทางเราจะพามาดูเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรถูกสร้างขึ้นมา เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิกและอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น ภายในคลิปถ้ามีการออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Hybrid Dinosaurs
Come on!
ไดโนเสาร์ลูกผสม คือสัตว์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ซึ่งประกอบไปด้วยไดโนเสาร์มากกว่า1ชนิดที่ถูกผสมเข้าด้วยกัน ซึ่งไม่มีอยู่ในบันทึกทางบรรพชีวินวิทยา ไดโนเสาร์ลูกผสมเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถูกสร้างโดยดร.เฮนรี่วู ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้ เรามารู้จักกับผู้คิดค้นพวกมันกันครับ ดร.เฮนรี่วูเป็นนักพันธุศาสตร์วิวัฒนาการเชื้อสายจีนอเมริกัน ซึ่งก็เป็นที่รู้จักจากผลงานวิจัยด้านพันธุวิศวกรรมอันล้ำยุค เขาเคยทำงานให้กับบริษัทอินเจนตั้งแต่ปี 1986 จนถึงปี 2015 ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว เขาได้ทำงานทั้งในโครงการ Jurassic Park และ Jurassic World นอกจากนี้ตัวของเขานั้นยังมีชื่อเสียงจากงานวิจัยเกี่ยวกับ Transgenic Hybridogenesis ซึ่งเป็นสาขาพันธุวิศวกรรมที่บูและทีมงาน InGen ของเขาเป็นผู้บุกเบิกเป็นส่วนใหญ่ งานของเขาจะเกี่ยวกับ Transgenic เป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จของการคืนชีพในช่วงปลายปี 1980 เพราะเขานั้นได้พิสูจน์ว่ายีนของผู้ให้สามารถต่อเข้ากับ DNA โบราณ เพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากการสลายตัวของโมเลกุล DNA โดยกัมมันตภาพรังสี อย่างไรก็ตามสัตว์เหล่านี้บางครั้งจะแสดงลักษณะทางชีววิทยาที่ไม่คาดคิด ซึ่งไม่มีอยู่ในบรรพบุรุษของพวกมัน และในปี 1997 เขาและทีมงานประสบความสำเร็จในการสร้างสายพันธุ์พืชดอกที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมที่เรียกว่า Calycosis vutensis ผลงานของเขาได้ก่อให้เกิดสัตว์สายพันธุ์เทียมหลากหลายสกุลภายในปี 2015 รวมถึง Indominus Rex ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จในปี 2012 ผลงานของเฮนรี่วูนี้ถือเป็นประเด็นถกเถียงมาโดยตลอด และนำไปสู่การสอบสวนทางกฎหมายโดยรัฐสภาอเมริกาในช่วงปลายปี 2015 และปี 2016 หลังจากการสอบสวนเหล่านี้วูก็ถูกเพิกถอนวุฒิการศึกษาปริญญาเอกของเขา กลายเป็นผู้หลบหนีการจับกุม แม้ว่าเขาจะยังคงทำการวิจัยต่อไปในขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ด้วยก็ตาม วูไม่ได้กลับมาจากการซ่อนตัวอีกจนกระทั่งปลายปี 2022 ในปีนั้นภาคเกษตรกรรมทั่วโลกต้องเผชิญกับปัญหาตั๊กแตนขนาดใหญ่ผิดปกติ ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในแถบมิดเวสต์ของอเมริกา แมลงเหล่านี้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมโดยไบโอซินเจเนติกและถูกปล่อยอย่างลับๆ โดยบริษัทได้ว่าจ้างเฮนรี่วูให้มาช่วยในโครงการนี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้เริ่มลุกลามจนเกินควบคุม ตัวของเฮนรี่วูจึงตัดสินใจยุติด้วยตัวเอง และในที่สุดก็เปิดเผยตัวออกมาหลังจากความพยายามอันล้มเหลวของไบโอซินในการปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ตอนนี้วูต้องชดเชยความเสียหายที่งานวิจัยเขาก่อขึ้น โดยอุทิศทักษะของเขาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นในทุกที่ที่ทำได้ ไดโนเสาร์ลูกผสมต่างๆ ต่อจากนี้จะเป็นพวกที่ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆของ Jurassic Park เช่น ลายของเล่น Jurassic Park Chaos Effect และภาพยนตร์เรื่องต่างๆในแฟรนไชส์ และอาจจะรวมถึงตัวที่อยู่ในเกมด้วย งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันครับ Carnotaurus Carnotaurus ปรากฏตัวในเกมอาร์เคด The Lost World Jurassic Park ในฐานะบอส ในเกมอาร์เคดนี้มันสามารถพรางตัวได้คล้ายกับความสามารถในนวนิยาย นอกจากนี้มันยังได้รับดวงตาแบบกิ้งก่า มีผิวหนังเป็นสีเขียวลายดำ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกับคาโนปกติ ยกเว้นในส่วนของความสามารถนี้เอง Indominus Rex ลูกผสมที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมสร้างขึ้นโดยดร.เฮนรี่วูในปี 2012 และได้รับการตั้งชื่อโดยอินเจน เดิมทีตัวของมันจะถูกจัดแสดงโชว์ให้ผู้ชม มีกำหนดจัดแสดงในสวนสนุกในเดือนพฤษภาคมปี 2015 แต่วันที่จัดแสดงจริงมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง เนื่องด้วยลักษณะที่ไม่สามารถคาดเดาได้ของตัวมัน อินโดมินัสเป็นลูกผสมที่ก้าวหน้าที่สุดที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมในขณะนั้น จีโนมของมันถูกสร้างขึ้นโดยการแทรกยีนจากสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ ลงในแม่แบบ แหล่งที่มาขององค์ประกอบส่วนใหญ่ของสกุลนี้ ก็จะมี T-Rex Velociraptor Carnotaurus Pycnonemosaurus Quismesaurus Viavenator Majungasaurus Rugops Giganotosaurus Therizinosaurus Deinosuchus หมึกกระดอง กบ งู เททาโรพอด อินโดแรปเตอร์ อินโดแรปเตอร์เป็นลูกผสมดัดแปลงพันธุกรรมสร้างขึ้นโดยดร.เฮนรี่วูระหว่างปี 2012 ถึงปี 2015 แต่จริงๆ แล้วไม่ได้ถูกเพาะพันธุ์จนกระทั่งหลังเดือนมิถุนายนปี 2016 อย่างไรก็ตามวูและทีมนักพันธุศาสตร์ของเขาประสบความสำเร็จในการสร้างอินโดแรปเตอร์โดยการเสริมจีโนมของอินโดมินัสด้วย DNA เพิ่มเติมของเวโรซิแรปเตอร์ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากอีไลมิลส์และตัวของมิลเองก็ได้วางแนวคิดเกี่ยวกับอินโดแรปเตอร์ให้เป็นสัตว์ที่ใช้ในทางการทหาร โดยเชื่อว่ามันควบคุมได้ง่ายกว่าอินโดมินัสเนื่องจากมีขนาดที่เล็กกว่า มีความสามารถทางปัญญาขั้นสูง การสร้างอินโดแรปเตอร์นี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของทั้งโครงการจากอินโดมินัส นอกจากนี้ยังได้อ้างอิงบางส่วนมาจากการทดลอง E750 อย่างไรก็ตาม ณ เดือนมิถุนายนของปี 2018 โครงการอินโดแรปเตอร์นั้นยังคงอยู่ในขั้นต้นแบบ และโครงสร้างทางพันธุกรรมของมันยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด เนื่องจากได้รับการพัฒนาในภาคเอกชน แหล่งที่มาขององค์ประกอบก็จะมี อินโดมินัสเล็ก เวโรซิแรปเตอร์ และสโกติเฟรายีนโครงสร้างสกุลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างน้อยหนึ่งสกุล ที่ยังไม่ทราบแน่ชัดในปัจจุบัน สกอร์เปียสเล็กเป็นลูกผสมดัดแปลงพันธุกรรมสร้างขึ้นโดยดร.เฮนรี่วูวันที่สร้างที่แน่นอนน่าจะเป็นวันที่ 9 เมษายน สกอร์เปียสเล็กถูกสร้างขึ้นจากการทดลอง E750 ซึ่งได้ให้กำเนิดตัวอย่างที่มีรหัส E750 หลังจากการวิจัยประมาณ 1 ปี นับเป็นสัตว์สายพันธุ์แรกที่รู้กันว่าถูกสร้างขึ้นโดยเจตนาผ่านกระบวนการไฮบริดเทียม เมื่อวันที่ 4 เมษายน ปี 2018 ตัวของวูเริ่มการวิจัยและพัฒนาเกือบจะในทันที หลังจากที่เคยพัฒนาคาราโคซิสวูเทนซิส ตัวของเขาใช้เวลาประมาณ 1 ปี ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างตัวอย่าง E750 และนำเสนอต่อไซมอน มัสลานี แต่สัตว์ชนิดนี้ถูกมองว่าน่าเกลียดเกินกว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุน ด้วยพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ และพิษต่อระบบประสาทที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มัสลานีสั่งให้ทำลายมันทิ้ง แต่วูก็ไม่ได้ทำตาม โดยปล่อยให้ตัวอย่างนี้มีชีวิตอยู่ในสภาวะแช่แข็งเพื่อการวิจัย ไม่มีใครทราบถึงการมีอยู่ของมัน รวมถึงพนักงานของอินเจน จีโนมของสิ่งมีชีวิตนี้ถูกสร้างขึ้นโดยการใส่ยีนที่เลือกมาจากสายพันธุ์อื่นๆ ลงในแม่แบบ แม้ว่ากระบวนการนี้จะถูกเก็บเป็นความลับ และรายละเอียดส่วนใหญ่ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ก็มีการระบุไว้บางส่วนแล้ว เช่น T-Rex Velociraptor Carnotaurus ปลาแมงป่อง กบ งู ทเทโรพอด ไปโนเซราทอปเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสมที่ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทแมตาคอปเมื่อต้นปี 2016 สายพันธุ์นี้ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรม โดยการเติมยีนจากสไปโนซอรัสเข้าไปในจีโนมของพวกเซราทอปไปโนเซราทอปเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์ และถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมแบบขั้วโลก มีผิวสีอ่อน ผลการตรวจ DNA บ่งชี้ว่าอุณหภูมิภายในร่างกายที่สูงผิดปกติ ตัวของมันมีพฤติกรรมที่สงบนิ่งเป็นส่วนใหญ่ มีการสังเกตว่าตัวที่ชื่อว่ารีเบลจะมีนิสัยที่สงบนิ่งกว่าตัวน้อง สาเหตุที่แท้จริงของความแตกต่างนี้ ไม่ว่าจะเกิดมาจากลักษณะเฉพาะบุคคล หรือเป็นการบ่งบอกถึงความแตกต่างในระดับความก้าวร้าวระหว่างเพศผู้และเพศเมีย ยังคงไม่ชัดเจน แต่เจ้าลูกผสมเหล่านี้ก็ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรมด้วยการปรับตัวเฉพาะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกายทำให้พวกมันสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นของอาร์กติก อย่างไรก็ตามก็มีการพบว่าการสัมผัสกับทะเลทราย ป่าไม้ หรือสภาพอากาศที่อบอุ่น อาจจะทำให้เกิดอาการไม่สบายตัว ซึ่งอาจทำให้พวกมันนั้นแสดงอาการเจ็บป่วย หรือร้อนจนเกินไป แม้ว่าพวกมันจะสามารถทนต่ออุณหภูมิที่อุ่นขึ้นได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่พวกมันก็ต้องการสภาพอากาศที่เย็นกว่า เพื่อรับประกันความเป็นอยู่ที่ดี และความปลอดภัยของพวกมันเอง Distortus rex หรือ D-Rex ตัวของมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดที่ใหญ่โต และดูเหมือนว่าตัวของมันจะมีภาวะ Brachycephaly และ Polymelia ซึ่งก็คืออาการที่กะโหลกของมันนั้นสั้นกว่าปกติ และมีแขนขาที่มาก โดยมันมีแขนขาทั้งหมด 6 ข้าง โดยประกอบไปด้วยขาหลังคู่หนึ่ง และแขน 4 แขน แขนคู่แรกนั้นจะมีลักษณะเหมือนเสามงคลขนาดใหญ่ ทำหน้าที่คล้ายแขนของกอริลลาที่มีมือเป็นกรงเล็บ ซึ่งสามารถจับเหยื่อได้ และแขนอีกคู่ที่เหมือนทีเล็กซ์ ตัวของมันจะเคลื่อนไหวด้วยแขนและขาหลัง ทำให้การเคลื่อนไหวของมันนั้นดูคล้ายกับลิง และมีการเดินสี่ขา หัวของมันนั้นจะใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว มีหน้าผากที่ขยายใหญ่คล้ายกับวาฬเบลูกา ปากที่สั้นและดวงตาที่เล็กมาก หางก็ยาวพอสมควร และลำตัวโค้งงอ สีของดีเล็กประกอบไปด้วยสีเหลืองอ่อนหรือสีครีม มีจุดสีน้ำตาลเข้มและลายที่หลัง แขน ขาและหาง รวมถึงใต้ท้องสีขาว ดีเล็กเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมาก และดูเหมือนจะโจมตีมนุษย์ทันทีที่เห็น และในบางกรณีดูเหมือนจะสนใจเหยื่อก่อนที่จะกิน มิวทาดอน ถูกสร้างขึ้นจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างเทอราโนดอนและเวโลซิแรปเตอร์ มิวทาดอนมีปีกคล้ายเทอโรซอร์ ซึ่งทำให้พวกมันบินได้ในระดับหนึ่ง มีจะงอยปากที่มีฟันแหลมคม และกรงเล็บที่ช่วยให้พวกมันจับเหยื่อได้เมื่อมันบิน โครงส่วนล่างของมันจะเป็นสีขาว มีลายสีดำที่ด้านหลัง ลำตัว ปีก และขา แขนมีแถบสีน้ำตาลอ่อน มิวทาดอนเป็นนักล่าที่ดุร้าย สะท้อนถึงความอันตรายในการล่าเหยื่อของเวโลซิแรปเตอร์ เมื่อพวกมันเล็งเหยื่อ มันจะพุ่งเข้าใส่อย่างรุนแรง ซึ่งก็ได้สังหารพวกแรปเตอร์ในทันที ความสามารถอันน่าตกใจของมันอีกอย่างก็คือ การขุดหรือทะลุโครงสร้างต่างๆ อย่างเพดานและห้อยลงมาเหมือนค้างคาว แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางกายภาพอันน่าทึ่งของพวกมัน สเตโกเซราทอปส์เป็นลูกผสมดัดแปลงพันธุกรรมของดร.เฮนรี่วู ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าเคยมีการสร้างตัวอย่างใดๆขึ้นมา สเตโกเซราทอปส์เป็นลูกผสมขั้นสูงที่มีจีโนมสร้างขึ้นมาจาก DNA ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆหลายชนิด แหล่งที่มาของมันนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดในขณะนี้ แต่ก็มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าตัวของมันนั้นมีส่วนผสมอะไรบ้าง เช่น สเตโกซอรัส ไทรเซราทอปส์ ตัวด้วง งู หมึกกระดอง ปลาลิ้นหมา เพเรจิดี และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สเตโกเซราทอปส์ได้รับการออกแบบในช่วงวันที่ 4 เมษายนของปี 2008 หรือหลังจากนั้น และก่อนวันที่ 22 ธันวาคมปี 2015 และมีรูปร่างคล้ายกับไทรเซราทอปส์ในหลาย ๆ ด้าน อย่างไรก็ตามลำตัวค่อนข้างแคบ และขาค่อนข้างยาวกว่า เท้าทั้งสี่ข้างมีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับขนาดลำตัว มีเขาสองข้างที่โค้งไปข้างหน้าคล้ายกับวัว มีแผ่นหลังเรียงรายจำนวนมาก เทริซิโนซอร์ไฮบริด พาคิเซฟาโลซอร์ไฮบริด มาลูซอรัส ตัวของมันเป็นสัตว์สมมุติที่อยู่ในช่วงการพัฒนา ตั้งใจให้เป็นไดโนเสาร์ตัวร้ายหลักใน Jurassic World มาลูซอรัส เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งที่ถูกค้นพบในประเทศจีนในช่วงเปิดเรื่องของภาพยนตร์ ต่อมามันถูกแทนที่ด้วยไดโนเสาร์ลูกผสมอย่างเดียโบลัสเล็กซึ่งภายหลังจะกลายเป็นอินโดมินัสเล็กมองจากภายนอกแล้ว ตัวของมันนั้นดูจะผอมเพรียว ออกไปทางว่องไวเหมือนแรปเตอร์ มีส่วนหลังที่โค้งงอ ดวงตามีขนาดเล็ก ภายในปากมีฟันที่แหลมคม มีแขนยาวและกรงเล็บแหลม ส่วนหนามที่ยื่นออกมาทำให้นึกถึงสกอร์เปียนเล็กซ์ มีลายสีดำพาดลงมาตามส่วนหลัง และอีกเวอร์ชันหนึ่งจะมีรูปร่างที่คล้ายกับอินโดมินัส Doomsday Rex เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ออกแบบมาให้เป็นไดโนเสาร์นักล่าที่ไม่มีใครเอาชนะได้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถวิวัฒนาการและปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยม แม้ว่ามันจะดูเหมือนมี DNA ของเทอโรพอดชนิดอื่นๆอยู่บ้าง เช่น กิกาโนโตซอรัส หรือไม่ก็อัลโลซอรัส มีแขนขนาดเล็กทั้งหมด 4 แขน และในแต่ละหัวของมันยังมีลักษณะเฉพาะของแต่ละตัวอีกด้วย และในบางเวอร์ชันก็มีการบอกว่าหัวของมันนั้นตาบอด ยกเว้นหัวตรงกลาง ขนาดของมันนั้นใหญ่โต มีความสูงประมาณ 12 เมตร และดูเหมือนว่าตัวของมันอาจจะสูงกว่าเทอโรพอดขนาดยักษ์ที่เคยมีอยู่ นั่นก็หมายความว่ามันมีความสูงมากกว่า 80 เมตร และยาวอย่างน้อย 150 เมตร พลังและความสามารถของลูกผสมนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด เนื่องจากมีเพียงภาพ concept art ของสิ่งมีชีวิตนี้จากซีรีส์ The Lost World Jurassic Park ที่ถูกยกเลิกไปเพียงไม่กี่ภาพเท่านั้น ที่เหลือเป็น fan art เกรฟเนดู เป็นสัตว์ลูกผสมที่สร้างขึ้นโดยดรเบอร์ตัน ปรากฏตัวในเครื่องเล่น Jurassic Park ในเทศกาล Halloween Horror Nights เกรฟเนดูมีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ มีครีบกรามยาวแยกออกจากกัน และมีจะงอยปากแหลมอยู่ด้านบน ใต้ดวงตาของมันจะเป็นสีดำเล็กๆ ตัวของมันมีลำตัวคล้ายกับงู มีผิวเรียบ และมีหนามยาวตามหลัง กรามล่างของมันนั้นยาว สามารถพับขึ้นไปในลำคอได้ จิม อูเดนเบิร์ก อ้างว่าจีโนมของมันประกอบไปด้วยงูทะเลและสัตว์น้ำอื่นๆอีกจำนวนมาก Human Dinosaur Creations ลูกผสมระหว่างมนุษย์กับไดโนเสาร์ พวกมันถูกนำมาแสดงในงาน The Halloween Horror Nights โดยจะมี Pterodactyl Dilopoman และ Triceratops Human Hybrid นอกจากนี้ยังมีลูกผสมทีเร็กกับมนุษย์ ที่ยังปรากฏตัวอยู่ใน concept art ของงานนี้อีกด้วย Dilopoman ลูกผสมตัวนี้มีการแบ่งหน้าอย่างชัดเจน ฟากหนึ่งเป็นมนุษย์ และอีกฟากเป็นไดโลโฟ โดยรวมแล้วมีรูปร่างที่น่ากลัว โดยพวกมันเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยดรเบอร์ตัน ในฐานะสัตว์ทดลอง เมื่อไฟฟ้าดับใน Jurassic Park เหล่าสิ่งมีชีวิตต่างเป็นอิสระ และพากันหลบหนี ก่อนที่ภายหลังพวกมันจะเริ่มออกตามหาผู้สร้างของมัน เพื่อที่จะล้างแค้นกับสิ่งที่เขากระทำ จนสุดท้ายตัวของดรเบอร์ตันก็ถูกแขวนคอ และถูกกินโดยมนุษย์กลายพันธุ์เหล่านี้ Human Dinosaur Hybrid ลูกผสมระหว่างมนุษย์กับไดโนเสาร์ เป็นลูกผสมที่ไม่ได้ถูกใช้ ซึ่งปรากฏอยู่ใน Jurassic Park 4 Triceratops Hybrid มีร่างกายที่ใหญ่โตเหมือนกับนักกล้าม มีผิวที่เป็นสีเขียว มีนิ้วเท้า 3 นิ้ว และมีเขาขนาดใหญ่บนหัว Tyrannosaurus Rex Hybrid มีขนาดร่างกายที่ใหญ่โตเช่นกัน แต่จะมีผิวออกโทนสีแดง และมีสีน้ำตาลซีดๆจางอยู่ผสมกัน มีหางที่สั้นและมีแขนที่ไม่ได้ยาวมาก แต่ก็น่าจะพอดีกับแขนของมนุษย์ปกติ Velociraptor Hybrid ตัวนี้มีการออกแบบที่หลากหลายมาก คุณคาร์ลอส ฮอนได้มีการเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่า Raptor Man ในโพสต์อินสตาแกรมที่ถูกลบไปแล้ว อามาโกสไปนัส มันเป็นของเล่นที่วางจำหน่ายในไลน์ Chaos Effect มันเป็นไดโนเสาร์ลูกผสมระหว่างอามากาซอรัสและสไปโนซอรัส ตัวของมันเกิดมาจากความต้องการที่จะสร้างสัตว์กินเนื้อที่มีความดุร้ายเท่ากับแบคิโอซอรัส ส่งผลทำให้เกิดตัวของมันขึ้นมาที่มีขนาดใหญ่โต ด้วยความสูงมากกว่า 40 ฟุต มันนั้นจึงมีคอและหางที่ยาว ส่วนภายในปากก็มีฟันที่แหลมคม หลังของมันมีความแข็งและเป็นหนามแหลม ที่คอยช่วยเสริมการป้องกันที่แทบจะทะลุผ่านไปไม่ได้ แองคิโลลาโนดอน ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรมจากเทอราโนดอนและแองคิโลซอรัส ตัวของมันเปรียบเสมือนรถถังติดปีก มีเกราะที่ปกคลุมด้วยหนามแหลมคมที่หลังและส่วนหัว ในขณะที่หางกลับกลายเป็นอาวุธอันตรายและทรงพลังของมัน โดยเฉพาะตรงปลายที่แหลมคม เหมาะสำหรับการโจมตีทางอากาศที่รวดเร็วและรุนแรง ตัวของมันส่วนบนจะออกเป็นสีม่วง ในขณะที่ส่วนท้องด้านล่างจะออกเป็นสีเขียว คอมสเต็กนาทัส มันเป็นลูกผสมระหว่างคอมซ็อกนาทัสและสเตโกซอรัส นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของกบแอฟริกาเป็นส่วนผสมอีกด้วย มันถูกสร้างขึ้นโดยเน้นไปที่ความเร็วและความดุดัน เข้ากับความกระหายดั่งปลาปิรันย่า พวกมันมักจะเดินทางกันเป็นฝูง และจะเข้าโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ จนกว่าตัวของสิ่งมีชีวิตนั้นจะถูกพวกมันกลืนกินจนหมด พาคิซาโลโลฟัส มันคือการผสมผสานระหว่างแพคิเซฟาโลซอรัสและพาราซอโลฟัส แต่เคนเนอร์ไม่เคยผลิตของเล่นชิ้นนี้ออกมา แต่อย่างนั้นมันก็ยังมีรายละเอียดอยู่บ้าง ตัวของมันถือกำเนิดมาจากสัตว์กินพืช 2 ตัว และมีการคาดเดากันว่าตัวของมันอาจจะเชื่องและควบคุมได้ง่าย ในส่วนของผิวหนังจะออกเป็นโทนสีเขียว ยกเว้นบริเวณหลังจะออกเป็นสีเข้ม พาราไดโนนิคัส เป็นลูกผสมระหว่างพาราซอโลโลฟัสและไดโนนิคัส ตัวของมันถูกสร้างขึ้นให้เป็นนักล่าสะเทินน้ำสะเทินบกที่คล่องแคล่วและว่องไว ที่เป็นการผสมผสานระหว่างขาและลำตัวอันทรงพลังของพาราซอโลโลฟัสเข้ากับกรงเล็บและฟันของไดโนนิคัส ด้วยการที่พาราซอโลโลฟัสมันสามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน ก็ทำให้เจ้าลูกผสมตัวนี้มีข้อได้เปรียบในการล่าเหยื่ออย่างการดำลงไปใต้น้ำขณะไล่ล่า ชนาคอนดา มันเป็นลูกผสมระหว่างทานิสโทเฟรียสและอนาคอนดา ตัวของมันเป็นนักล่าที่มักซุ่มโจมตีแบบเงียบๆ และเป็นนักล่าที่สะเทินน้ำสะเทินบกที่สมบูรณ์แบบ คอที่ยาวของมันเหมาะสำหรับการพุ่งเข้าหาปลาและลัดเหยื่อบนบก ตัวของมันนั้นยังมีต่อมพิษที่อยู่ในลำคอ ที่จะใช้เป็นอาวุธในการฉีดพิษเข้าสู่เหยื่อ ผ่านเขี้ยวที่แหลมคมของมัน เวโรซิแรปเทอริก ลูกผสมระหว่างเวโรซิแรปเตอร์และอาร์คิออปเทอริก มีจุดเด่นคือความคล่องตัวและความดุร้าย ตัวของมันมีอาวุธคือเล็บที่แหลมคม และความสามารถในการบินที่ผสมผสานกันทำให้มันกลายเป็นนักล่าดัดแปลงพันธุกรรมที่อันตรายที่สุด ด้วยความฉลาดหลักแหลมและความปราดเปรียวของมัน ก็ทำให้ไล่ล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทแรโนนอป ลูกผสมระหว่างทีเร็กและไลคานอปเป็นสัตว์ที่ทรงพลัง มีเขี้ยวที่ยาวและกรามที่แข็งแรง สามารถกัดได้อย่างทรงพลัง ร่างกายของมันมีความคล่องแคล่วว่องไว จึงทำให้ลูกผสมตัวนี้กลายมาเป็นนักล่าที่ทรงพลังและก้าวร้าวที่สุดตัวหนึ่ง อัลติมาซอรัส มันถูกสร้างขึ้นมาจาก DNA T-Rex ไทรเซราทอป เวโลซิแรปเตอร์ แองคิโลซอรัส และสเตโกซอรัส ทำให้มันกลายเป็นเครื่องจักรสังหารสุดอันตราย มันมีร่างกายและหัวของ T-Rex เขาเป็นของไทรเซราทอป แขนและขาเป็นของแรปเตอร์ เกาะหลังเป็นของแองคิโล และหางที่ปลายกระดูกของสเตโกซอรัส ผิวมันจะออกเป็นสีเทาเป็นหลัก มีสีเหลืองอ่อนใต้ท้อง มีลายสีดำที่แผ่นหลังและเกาะ และมีลวดลายสีเหลืองรอบดวงตา หัวและเท้าสีแดง มันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นลูกผสม Chaos Effect ที่อันตรายที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าตัวของมันนั้นคาดเดาได้ยากมาก รวมๆแล้วแอดมองว่ามันดูแปลกแต่ก็ดูเท่ดี สเตโกสไปนัส เป็นการผสมผสานระหว่างสเตโกซอรัสและสไปโนซอรัส ตัวของมันออกสีม่วง มีทั้งความอันตรายและความแข็งแกร่ง สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไล่ล่า ไดโนนิคานิส ลูกผสมระหว่างไดโนนิคัสและไดวูฟ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์สามารถควบคุมมันได้ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ ตัวของมันมีจุดเด่นคือประสาทสัมผัสด้านกลิ่น และการได้ยินที่พัฒนาขึ้นเพื่อติดตามและไล่ล่า มันเป็นสัตว์ที่ว่องไว ฉลาดและอันตราย ไดโลโฟสไปนัส ลูกผสมระหว่างสไปโนซอรัสและไดโลโฟซอรัส ที่มีการใส่อุปกรณ์ให้กับมันอยู่ด้านหลัง ซึ่งน่าจะเอาไว้ใช้เพื่อควบคุมสัตว์ตัวนี้ ขนาดของมันก็เท่ากับตัวปกติ ในส่วนสีก็เหมือนกัน แต่ก็มีส่วนต่างอยู่บ้าง เช่น ร่างกายที่มีครีบที่อาจจะช่วยให้มันนั้นสามารถว่ายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ไดโลโฟซอรัสเล็ก ลูกผสมระหว่างไดโลโฟซอรัสและทีเล็กซ์ ตัวของมันจะมีร่างกายและขนาดเหมือนกับทีเล็ก แต่จะมีแค่ส่วนแผงคอที่เหมือนไดโลโฟ โครมาสไปนัส ลูกผสมระหว่างสไปโนซอรัสและพาราซอโรโลฟัส เป็นสัตว์กินเนื้อลูกผสม โดยจะคงรูปร่างของสไปโนซอรัสเป็นหลัก มีผิวออกสีม่วงในขณะที่ใต้ท้องออกสีซีด ดาโคเดอร์มา ลูกผสมระหว่างดาโคซอรัสและซีโพโดมา ที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรม ซึ่งมีรูปร่างเหมือนจระเข้ผสมปลา มีส่วนที่เหมือนกับกระดองอยู่ด้านหลัง อลังกาซอรัส ลูกผสมระหว่างมาจุงกาและอลังกา รู้สึกคุ้นๆเหมือนโกโลซอรัสเลย จุดเด่นของมันคือบริเวณส่วนหัวที่เป็นเอกลักษณ์ และสีของมันที่เด่นชัดเจน รวมแล้วดูแปลกตาดี อโลนอกเมียส ตัวผสมระหว่างอโลซอรัสและบานาน็อกเมียส จุดเด่นของมันคือครีบขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง กับหางที่เหมือนปลา ผิวออกสีเขียว แองกิโลโดคัส ถูกสร้างขึ้นมาจากการผสมผสานจีโนมพื้นฐานของแองคิโลซอรัสกับไดพลอโดคัส นับเป็นไดโนเสาร์ลูกผสมที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมขนาดใหญ่ที่สุด ด้วยความสูงประมาณ 6 เมตร และความยาวกว่า 28 เมตร ขนาดอันน่าประทับใจของมันคือจุดขายหลัก โดยดร.วูเชื่อว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้จะดึงดูดผู้มาเยือนใหม่ ด้วยขนาดมหึมาของมัน ตัวของมันมีรูปร่างที่ยาว แต่ยังคงไว้ถึงลักษณะการป้องกันอันน่าเกรงขามของแองคิโลซอรัส เช่นหนามแหลมที่ปกคลุมทั่วร่างกาย ทำให้ยักษ์ใหญ่ผู้อ่อนโยนนี้ดูดุดัน ตัวของมันมีสีเทาอ่อนและมีสีอุ่นบริเวณท้อง หลังจากนี้แอดจะขอเรียกเป็นรายชื่อแทนนะครับ เพราะพวกนี้มันไม่มีข้อมูลมาก หรือไม่มีข้อมูลเลย แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถไปโหลดเล่นเกมได้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยที่ Andrewtherium Archaeopteryx Armormata Brachiosaurus Carnoraptor Therizinosaurus Dilophoboa Diplodocus Dracoceratops Dunkleosaurus Entelorhacos Erlikosaurus Georasmosaurus Giganocephalus Glyptothorax Gorgosuchus Iguanosuchus Indricotherium Coelurosaurus Labyrintosaurus Leptostrega Limnorhynchus Liocytodon Mammotherium Megacheron Megistoculus Manchiarong Mentryopodon Nandagosaurus Ophiacomymus Austroposaurus Pachyceratops Pachycephalosaurus Parasaurus Pelecanipteryx Plioplotodon Teraquetzal Rajastega Rhinoprotodon Segnosuchus Smithetoceras Spinolaptor Suchomimus Dilophoboa Tapejarosaurus Tropeogopterus Yunarincus Cynatodon Eudon Salmonodon Spranotitan Acrocanthops Alankylosaurus Auroraptor Andrewtodon Ankylomoloch Carbotoceratops Dakotanopes Diplovenator Dodosavier Ankylodactylus Arctovasilas Geminideus Gigantex Indonemys Lystrosaurus Pyrosuchus Tylos Intrepidus Trudoboa และนี่ก็คือเหล่าไฮบริด สำหรับแอดแล้วเนี่ยบางตัวโดยเฉพาะในเกมเนี่ยแหละ มีการออกแบบที่ดูดีเอามากๆ จนต้องหันไปมองดีเล็กเลย แต่ก็มีบางตัวที่ดูแปลกหรือออกไปทางตลกด้วยซ้ำและบางตัวที่ดูน่ากลัว ไอตัวพวกนี้แอดชอบมันนะ ดูแปลกดี แต่คิดว่าถ้าทำออกมาเป็นภาพยนตร์ คงเป็นอะไรที่แปลกจนเกินไป เผลอๆออกไปทาง Resident Evil ด้วยซ้ำแล้วทุกคนล่ะครับ ชอบไฮบริดตัวไหนกันบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ และถ้ามีเนื้อหาส่วนไหนที่ผมตกหล่นไป ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อให้เนื้อหาของมันนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ